นั้นโดดเด่นด้วยสีม่วงเข้มสวยงาม ซึ่งสีสันนี้มาจากสารแอนโทไซยานิน แอนโทไซอานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังและเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มันม่วงมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย การวิจัยพบว่ามันม่วงสามารถลดการอักเสบในร่างกายและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น 14. แครอทม่วง นั้นโดดเด่นด้วยสีม่วงสดใสอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสีสันนี้มาจากสารแอนโทไซยานิน แอนโทไซอานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ นอกจากนี้แครอทม่วงยังอุดมไปด้วยแอลฟาแคโรทีนและเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 15. มะเขือม่วง เป็นพืชผักที่มีสีม่วงเข้มสวยงามและอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามินซี โพลีฟีนอล และฟลาโวนอยด์ ทำไม โรคมะเร็ง รักษาไปแล้วถึงกลับมาใหม่ 7 ผลไม้ต้านมะเร็งกินได้ทุกวันทั้งก่อนและหลังป่วย ขอขอบคุณ ข้อมูล Medical News Today.